สองน้ำแตกบ่สามน้ำ
ครับมื้อนี้พาพี่น้องมา เบิ่งการวิธีการจกครับจกจก จกปูนาครับ
จกตะปูหน้าบ่เคยจกหอย
ครับจกปูนาบ้านเฮามัน
จกตะปูหน้าบ่เคยจกหอย
นำ
จกเล่นๆได้นี่
แล้วให้แล้วหน้าแหละครับก็หาปูครับ ปูย่ามนี่ก็มัน
จุ๊บจุ๊บ
ปนก็แซบครับออมก็แซบ
หูหูหนึ่ง
ครับ
จกเลย
ดินมันอ่อนครับ
ดินมันอ่อนคนก็อ่อน
จกก็เลยครับ หากินแบบบ้านๆแบบ
อ้าวนี่
อีสานบ้านเฮาครับ
นะครับนี่อีกแล้วนะนี่ หนึ่งตัว ปูดอง
ขายก็ได้ครับ
ปูดองครับปูดอง
ว่าแตมีเพิ่นซื้อเบิดครับเป็นราคา
เบิ่งเด้อหูมือคนนั่นมันหูปูดิพี่ พี่ดูแค่ จับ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  นี่เด้อครับเด้อหูนี่หูนี่บ่จะว่า
แม่น
หูนี่บ่ยังจะได้บ่ค่าห้าไม่ เขียน นี่นี่หอดแล้วนี่ ตัวบ่ใหญ่ไป เออเออเออ ปูน้อยหนีบมือ นั่นนั่นนั่น เรียบร้อย ของไปเป็นกระงมหอดอยู่ของไปบ่เป็นนั่นตี เลยเดี๋ยวล่างคน เหม็นหำคน ปูบ่ เอาบ่
ปูหน้าล้วนๆครับ เป็นเชี่ยวชาญในการจกครับ เป็นเป็น
จกจกตะปู
นายพรานปูครับ
ปูจกตะปูบ่เคยจกหอย หอยบ่เคยจก เกิดมาบ่เคยจกหอย จกตะปู นี่ครับ
ได้อีกแล้วครับ
หนึ่งโต
บรรยากาศท้องไร่ท้องนา
เจ้าอย่าตดเด้อเจ้าอยู่เทิงร่มนั่น
หากินน้ำ
ถ้าตดใส่ข่อยข่อยเช้าจกเลยได้
ห้องน้ำห่วยครับ
คลั่ม ถ้าตดเช้าจกเลยมันคลั่ม
ตามธรรมชาติ
เอาวันนี้ก็พอนะ มือนี่ เด้อ